ต่อคิวครับ ต่อคิวตาม step 1 2 3 4ได้เลยนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะวันนี้
คนเยอะมาก
บ้านเรานี่เปิดรับสมัครสมาชิกก็คนเยอะมาก
คนเยอะมากจริงๆครับคนเยอะมากจริงๆถือว่าเป็นภาพที่น่าขวัญผวาสำหรับคนที่เขาเลือกที่จะ ยุบพรรคก่อนหน้านี้จริงๆ
ทุกคนเบื่อยังคะ
ที่ถึงเอาแค่ไหนเราก็ยังโตไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆครับ
ถ้าเบื่อแล้วแอดจะลงไลฟ์ให้
ใช่ครับ วันนี้ครับเขาจะทำลายเรายากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆครับถ้ายังมีคน
ไม่เดินหนีเลยครับ
มีสสหลายท่านอยู่ในที่นี้นะครับ
จะพยายามหาสสแบงค์ให้เจอ
ใส่เสื้อสีขาวๆนะครับ
ใส่เสื้อสีขาวๆครับอ่านว่าอะไร
เสื้อที่มีพรรคประชาชนไม่ใช่ของนี้
ได้ค่ะบริจาคเงินอย่างเดียวยังไม่พร้อมสมัครสมาชิกก็ได้ค่ะ
อ๋อนึกว่า พรรคสองกว่านั้นมันเป็นอันนี้สามเหลี่ยมใช่ไหม
เป็นพรรคประชาชนนะครับ
เดี๋ยว save ไลฟ์ให้นะคะ เดี๋ยวไปตัดช่วงที่แบบมันชลมุนแล้วไป ลงอีกช่องหนึ่งให้ ไม่เมื่อยค่ะแต่กลัวคนดูเบื่อเพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้มีบรรยากาศอะไรเพิ่มเติม
ก็เตรียมครับอธิบายสัญลักษณ์เราหน่อยได้ไหมครับว่ามันหมายความว่าอะไรครับ ขออนุญาตโยน เขาบรีฟไปแล้วในที่ประชุมสสมันไม่เป็น อะไร ไม่มันคือสัญลักษณ์ที่ว่าเราวนเส้นที่มันวนกันเป็นวงกลมแล้วมันคือใส่เราจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆและเราจะไม่มีวันหายไปไหนครับเพราะเราคือประชาชน
ใช่ครับเราหน้าด้านเราก็ห้าเราไม่ไปครับ จะยุ่งเราตีรอบเราก็ตั้งใหม่ครับ
ดื้อกว่าปลาหมอคางดำก็มีแค่เราเท่านั้นครับ
ไม่ต้องกลัวครับแต่ว่าเราต้องยืนยันแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคการเมืองเกิดขึ้นได้ เพราะประชาชน
ครับ
พรรคการเมืองก็ควรจะดับสูญเพราะประชาชน
ครับ
ไม่ใช่องค์กรเถื่อนที่ไม่มีอะไรยึดโยงกับประชาชนเลยนะครับแต่มายุบพวกเรานะครับอันนี้เราต้องยืนยันนะครับว่านี่คือเรื่องไม่ปกติในสังคมนะครับประชาธิปไตยที่มันไม่เต็มใบ
แต่ว่าดูจากพลังประชาชนวันนี้แล้วประชาธิปไตยของเราจะเต็มใบในอีกไม่ช้านี้
ใช่ครับปี ในการเลือกตั้งครั้งหน้าและเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังจะมาถึงนะครับเตรียมเห็น
18 ล้านแล้วค่ะ พลังประชาชนค่ะ
ทุกคนเฮไปพร้อมกันนะคะ
วันนี้ขอ 20 ล้านได้ไหมคะ จริงต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะคะทุกการสนับสนุนพวกเราค่ะต้องเป็นพลังของประชาชนจริงๆ เกินความคาดหมายนะคะจริงๆเราตั้งเป้า 10 ล้านบาทภายใน 1 เดือนแต่ว่าภายใน 9 ชั่วโมงก็ได้แล้ว
และนอกจากเงินบริจาคตอนนี้นะครับที่ทะลุ 18 ล้านบาทเรียบร้อยนะครับด้านหน้าครับมีผู้สนับสนุน ใจดีนะครับเหมาน้ำส้มแจกให้กับทุกคนนะครับใครที่หิวน้ำ
ค่ะ
เดินไปหยิบน้ำส้มด้านหน้าตรงนั้นได้เลยนะครับมีสตาฟห้อยบัตรส้มๆนะครับอยู่นะครับ
ค่ะอยู่
งานมีถึง 2 ทุ่มค่ะ
ทางด้านนี้เลยนะคะทางด้านของขวามือนะคะ
นี่คือพลังของประชาชนที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เงินเท่านั้นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ช่วยกันได้เราช่วยกันและเราจะทำให้บ้านหลังนี้แข็งแกร่งกว่าเดิม
ไบเกอร์เหรอ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุน ที่มอบ น้ำใจให้พวกเรานะคะเล็กๆน้อยๆในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะและจำนวนสมาชิกของเรานะคะในตอนนี้นะคะก็ 32,290 คนแล้วค่ะอันนี้เป็นช่องทางออนไลน์นะคะส่วนอันนี้ยังไม่นับ
อาจจะไม่ได้ยินนะคะว่าเขาคุยอะไรกัน
ที่กล่อง
ที่กองเอกสารนะคะอันนี้เป็นช่องทางออนไลน์จากสถานการณ์ประเมินแล้วเราน่าจะได้ครึ่งแสนกันไปแล้วนะคะก็ยังต้องการค่ะเรายังมีเป้าหมายค่ะ100,000 คนนะคะ100,000 คนก็ท่านใดสนใจนะคะที่ยังไม่ได้เดินทางมาที่นี่ก็สามารถ
เข้าไปได้ค่ะ
100,000 คนครับ100,000 คน
เข้าไปได้เลยค่ะได้ค่ะ
เราเติมสมาชิกเข้าบ้านเราให้ถึง100,000 คนครับ มาช่วยกันนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ถ้ามีสำเนาบัตรประชาชนมาแล้วสามารถเดินเข้าช่อง2ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มีสำเนาบัตรประชาชนมาที่ช่อง1ตรงนี้นะครับ หรือถ้ามีสำเนาบัตรประชาชนแล้วสมัครออนไลน์ก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องต่อคิวนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาต่อคิวนะครับไม่ยากครับมาเอาเอกสารการสมัครออนไลน์นะครับว่าทำยังไงที่ผมก็ได้นะครับหรือที่สตาฟที่สสหลายๆท่านก็ได้นะครับ อบอุ่น คับคั่งไปด้วยประชาชนนะครับ แหมมองไปทางไหนก็เป็นประชาชน
เหมือนว่าจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะตอนนี้
เป็นดู
ท่ามกลางแดดร้อนๆนะครับ แต่ว่าก็ยัง
ราชบุรียังไม่ได้ไปค่ะ
ค่อนข้างยังสบายอยู่นะครับอากาศค่อนข้างปลอดโปร่ง
ค่ะใช่ก็ ยังอยู่กันถึง 2 ทุ่มนะคะยังทันนะคะท่านใดที่ติดตามอยู่ทางออนไลน์นะคะแล้วก็อยากมามีส่วนร่วมกับพวกเราก็ยังเดินทางมากันได้นะคะตรงนี้ถึงเวลา 2 ทุ่ม
แจ้งมาแค่ว่ามีแผนจะไปพิษณุโลกไปช่วยหาเสียงนะคะ SS 23 เอาค่ะ
สมัครสมาชิกพรรคนะครับหยิบบัตรประชาชนขึ้นมานะครับใครยังไม่มีสำเนานะครับมาตรงนี้นะครับต่อแถวที่ช่องที่1นะครับถ่ายสำเนาบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ
<laughs> เราเน้นซูมไม่ค่อยเน้นใกล้เท่าไหร่ <laughs> อยู่ใกล้แล้วเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ค่ะ
แล้วสมัครออนไลน์ก็ได้นะครับออนไลน์ก็ได้นะครับไม่ยากไม่ยากมีสำเนาแล้วออนไลน์ไม่ยาก ไม่ล่มแล้วครับเว็บไซต์เราแก้ไขอย่างดีครับ หรือมาคิดว่ามาแล้วอยากออฟไลน์อยากกรอกไปสมัครด้วยมือตัวเองก็กรอกได้ครับเดินตามคิวเลยนะครับ1 2 3 4ไปนะครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
มาได้เลยนะครับมายกมือแดกกวักมือเรียกนะครับมีอะไรสงสัยนะครับ เห็น staff ที่ห้อยป้ายสีส้มๆนะครับสามารถ staff ได้นะครับ
สอบถาม staff
ขอความช่วยเหลือจาก staff ได้นะครับ
เป็นที่น่าดีใจสามารถขอรับเอกสารขั้นตอนการสมัครออนไลน์ได้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องยืนรอกันนานนะคะตอนนี้คนเป็นจำนวนมากจริงๆค่ะ
นะคะ
ด้านข้างนะครับมีร้านอาหารร้านน้ำนะครับใครหิวน้ำหิวข้าวก็แวะใช้บริการกันได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทำเลที่ดีนะครับ วันนี้พวกเราทุกคนมาสร้างประวัติศาสตร์ของประชาชนด้วยกันนะครับ ร่วมสมัครสมาชิกพรรค ประชาชน ร่วมบริจาคให้พรรคประชาชนนะครับ มาสร้างประวัติศาสตร์ของประชาชนกันครับส่งเสียงไปถึงผู้มีอำนาจ ที่ใช้อำนาจเถื่อนในการยุบพรรคก้าวไกล ว่า ยุบแล้วไงยักไหล่แล้วไปต่อนะครับ
ยิ่งยุบยิ่งพองค่ะยิ่งยุบยิ่งพองนะคะเมื่อวานนี้เรามีการ
ไปกันต่อนะครับ
ปล่อยคลิปวิดีโอออกไปแล้วนะคะว่ายิ่งยุบเราจะยิ่งพองนะคะวันนี้ประชาชนแสดงให้เห็นแล้วค่ะว่า
ร่วมบริจาค ทางออนไลน์ได้ค่ะ เข้าไปที่เพจพรรคประชาชน
เราเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
และจะมีลิงก์
ก็วันนี้นะคะค่าสมัครสมาชิกนะคะ
ให้กดสมัคร บวกกับร่วมบริจาค
รายปี 150 บาทตลอดชีพ 500 บาทนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะถ้าท่านใดสะดวกออนไลน์แนะนำเป็นช่องทางออนไลน์นะคะจะได้ลดการเข้าแถวนานๆนะคะ
หรือว่าจะบริจาคอย่างเดียวยังไม่สมัครก็ได้ค่ะ
ขณะนี้ค่ะตัวเลขยอดสมาชิกของเราสวยมากเลยนะคะ 32,444 คนค่ะก็อันนี้เป็นเฉพาะจำนวนสมาชิกออนไลน์นะคะยังไม่รวมกับ
ขอบคุณค่ะ
สมาชิกที่เป็น paper นะคะก็คิดว่า
พอแล้วเหรอ
เราจะถึงแสนภายในระยะเวลาใกล้นี้นะคะได้ค่ะยินดีค่ะยินดีเลยค่ะ
แต่พี่ทีบอกว่าอีกเขาจะกลับแล้วไง อืม
ได้ค่ะได้
อืม เมื่อกี้ถามว่าไปต่างจังหวัดไหม จะไปพิษณุโลก ใช่ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปวันไหน
เดี๋ยวขอเวลาถ่ายรูปสักแป๊บนึงนะคะ
ถ้าต่างจังหวัดสู้ตายไกลแค่ไหนก็ไปแต่ไปกรุงเทพ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
เหนื่อย
เรายังมุ่งมั่นสร้างประวัติศาสตร์ของประชาชนต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่ดูในไลฟ์นะครับหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับลองโทรสอบถามสสในเขตพื้นที่ดูนะครับว่ามีจุดรับสมัครสมาชิกหรือไม่นะครับหรือจังหวัดไหนที่ไม่มีสสทักไปหาเพจจังหวัดนะครับ
ค่ะ
เพจจังหวัดได้เลยครับหรือออนไลน์ในเว็บไซต์นะครับเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ของประชาชนไปด้วยกันนะครับ สำหรับใครที่หิวน้ำนะครับด้านหลังนะครับมุมตรงนั้นนะครับมีโซบามาจัดจำหน่ายนะครับ ร้านโซบานะครับไม่ต้องไปถึงรามคำแหงโซบานอกสถานที่มาวันนี้นะครับ
เดี๋ยวอีกหนึ่งปรากฏการณ์ค่ะสัปดาห์หน้าเราจะเห็นป้ายนะคะในป้ายคำว่าประชาชนอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนะคะตรงที่นั่งของพวกเราเองนะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากค่ะที่ประชาชนเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร
โซบาแอดทานแต่สาขา
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆ
ฉะเชิงเทราค่ะ
สสที่ถ่ายรูปอยู่ฝั่งนู้นนะครับขยับมาฝั่งนี้ได้นะครับตรงนั้นแดดไล่แล้วนะครับอย่าไปตากแดดนะครับเดี๋ยวเป็นลมครับ
พอดีมันอยู่ใกล้บ้าน
โยกมาทางนี้โยกมาด้านหน้าดีกว่าครับ
นี้ก็ วันนี้นะคะเรามีการเปิดรับสมัครสมาชิกพรรคประชาชนนะคะทั่วประเทศไทยนะคะสามารถเช็คจุดเช็คตำแหน่งของการเปิดรับสมัครสมาชิกได้ทางเพจนะคะพรรคประชาชนนะคะเข้าไปในนั้นจะเจอว่าวันนี้เรามีจุดที่ไหนบ้างประเทศไทยนะคะวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะคะสมัครกันเยอะๆค่ะเราตั้งเป้าไว้ที่ 100,000 คนและคาดว่าเราจะ 100,000 คนได้ภายในระยะเวลาใกล้ๆนี้นะคะ ก็เดี๋ยว
ร้อนจริงค่ะ ขนาดมีลมนะ
เราเจอสสอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะพี่ต้นกล้านะคะสสต้นกล้าของเรานะคะก็เดี๋ยวให้พี่ต้นกล้าทักทายกับทุกท่านหน่อยนะ
แต่ สสเขาสลับ เขาเรียกอะไร ขยับตัวอยู่ตลอด <laughs> ก็เลยน่าจะร้อน
ไม้ต่อกันอยู่นะคะก็ประชาชนวันนี้เข้าแถวกันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะท่านใดนะคะถ้าสนใจสมัครออนไลน์นะคะสามารถขอเอกสารขั้นตอนการสมัครออนไลน์ได้นะคะ
หนูชอบ อะไรนะ หนูชอบกระต่ายตัวนั้นจังเลย <laughs> ไม่เอา
ศูนย์บริการตรงนี้นะคะรับสมัครสมาชิกจนถึง2
นั่งโดดเด่นอยู่คนเดียว
ทุ่มนะคะท่านใดสนใจก็เดินทางมากันได้นะคะ2 ทุ่มนะคะ
<laughs> หมดละคิวพี่แบงค์
แอร์พอร์ตซอยวัดบูรพารามสวัสดีครับ แล้วก็มีที่ร้าน พุดหมูสดนะครับ หน้าวัดจีนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ไปร่วมได้เช่นกันนะครับขอบคุณนะครับ
ท่านใดสนใจสมัครออนไลน์นะคะสามารถรับเอกสารนะคะขั้นตอนการสมัครออนไลน์ได้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องมา
ขอบคุณค่ะ
ต่อแถวรอนานนะคะเป็น
<laughs> แล้วชูนิ้วค้างไว้ทำไม
ช่วงเช้านะคะที่สะดวกค่ะระบบ
<laughs> ทุกคนดูเสือสอชูนิ้วค้างไว้
แนะนำให้ทุกท่านสมัครช่องทางออนไลน์นะคะ